วัดตัวใหญ่ๆ ครับ แสนหมื่นนั่นน่ะ
สวัสดีครับ เรียบร้อยครับท่อไอเสีย หอนหอนน้องพร จานออสม่างออกเรียบร้อยแล้ว วัวตัดอย่างนั้นเลยบ่
เจ็บขาไปลูกเรากินก๋วยเตี๋ยว
โอ้สวัสดีครับทุนน้อย โอ้ไปไหนนี่
ลูกมาซ่อมรถเกี่ยว
ฮะ
ซ่อมรถเกี่ยวครับ
มาซ่อมอะไร
ซ่อมรถเกี่ยวไง
ผมเช็ครถผมไม่ได้ซ่อม
อ๋อ
นึกว่ามาตามให้ไปเกี่ยวข้าว ไม่ได้เจอกันนานเลย
โอ้ไปลุยอะไรมาเนี่ย
ฮะ
ไปลุยอะไรมา
วอด วู้ พันอะไรนี่
ชาโลเล่ครับ
ไปเอามาจากไหน
ฮะ
เอามาจากไหน
เอาไปผสมพันธุ์เข้ามา
อ๋อนี่แม่พันธุ์แม่พันธุ์บ่
ครับ พ่อพันธุ์
อ๋อพ่อพันธุ์
ใช่ ตัวอยู่บ้าน
แล้วอันนี้มันคืออะไรนี่
ต้องไว้ล็อกตัวเมีย
อ๋อ
เอาตัวเมียเข้าปุ๊บให้ตัวผู้ขึ้นเลย
ให้แต่พูดขึ้นเลยแสดงว่า
ตัวเมียที่มัน
บังคับเลยตัวนี้ขืนใจเลย
ใช่
ฮะ
ใช่
ขืนใจเลยวะ
ฝืนใจเลย ชอบฝืนใจ ชอบข่มขืน
ตัวนี้เลี้ยงมาเองบ่
ตัวนี้ซื้อเข้ามาครับ
อู้กี่บาท
76,000
76,000มาใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยทำไมถูกแท้
อยู่บ้านไม่รู้ว่าแสนกว่า
อู้
ตัวอยู่บ้าน ประมาณ เลือดร้อย
อันนี้ชาโลเล่แท้ไหม
ตัวนี้เลือดประมาณ90
90ป่ะ
ใช่
อืม
80 90ได้95 85
โอ้นี่คืออาชีพ ใหม่ของทุนน้อยครับ เราไม่ได้เจอกันนาน จากเท่าแก่แมคโครพันตัวเองมาเป็น นายห้อย
นายห้อยนายห้อย
ไอ้ฮะ
ไม่นายห้อย
นายห้อยป่ะ
นายห้อย
อ๋อนายห้อย พันตัวเองมาเป็นนายห้อย
นายห้อยพวงมาลัยนั่นแหละ ก็สบายคนละแบบ
เป็นยังไงครับมัน
สบายคนละแบบ
ทำอาชีพนี้มันต่างกันแมคโครเยอะไหม
ก็โอเคนะครับ
มันต่างกันยังไงครับ
อย่างวันนี้ผมก็เนี่ยออกไปแป๊บเดียว ตดยังไม่มินเลยได้แล้ว1,000
1,000
ครับนี่ลูกค้า1,000
โอ
เมื่อวานก็ 1,000วันก่อน2,000
้ วันก่อน 2,000
ครับได้ ใช่
สรุปแล้วรายได้วันละ1,000
เนี่ยเก
เลยี่ดิเนี่ย
ยวข้าวเสร็จนี่น่าจะ วันหนึ่งน่าจะประจำกว่า 4-5 พันวัวมันขึ้นเยอะ
อ๋อ
4-5 ตัวได้แน่ๆไม่มี
มีในหน้าไหม ไม่มี
เบอร์โทรเราทิ้งไว้
ฮะ
เราทิ้งไว้เราไม่ต้องมีไม่น่าหรอกเราไป
อ๋อเราทิ้งเบอร์โทรไว้
ร้านค้าไปจอดซื้อของอะไรเข้าของเราเอง
อืม
นามบัตรเต็มหน้ารถเลย
เอานำบัตรมาโชว์หน่อย
นามบัตรเขียนเอา
เดี๋ยวจะมี FC โทรไปหาเนี่ย ลง YouTube เลยเนี่ยนำบัตรนี่ ทุนน้อยรับผสมพันธุ์
วัว
อ๋อนึกว่ารับผสมพันธุ์
พันวัว
คนด้วยไหม
ฮะ
คนด้วยไหม
ทำไม่ได้ ไม่ไหว
<laughs>
ไม่เก่งพอ
ทำไมอ่ะ
มันไม่เก่งพอ ไหนได้ข่าวว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านไหนเด็ด
ไปหรือยัง
ยัง
ไปเด้อ
ไปอยู่วันหลังไปทับวัว
เออลองไปเด้อแวะไปดู นี่เลย บอกว่า เสี่ยตินแนะนำมาเด้อ เดี๋ยวเขาจะแถมให้อีก
แถมให้เยอะเลย
เออ หรือไม่ก็ไปดูไอ้สติ๊กเกอร์ที่ติดไว้ตรงนั้นน่ะ นี่ผมรู้จักนะเนี่ย สติ๊กเกอร์เนี่ย อย่างนี้เด้อ
นี่ถ่ายเอาคันนี้แหละไปให้เขาดูรถด้วย
เออ นี่คันนี้นี่ เอาคันนี้ไปครับ
เห็นคันนี้ก็รู้เลยแหละ
ทุนน้อยน่าจะทำ YouTube ช่องวัวนะ
ก็จะทำอยู่
มันน่าทำดิ
เนาะ คนดูเยอะดิ
ใช่ คือเรามาทางสายนี้แล้วเราก็ทำไปทางช่องวัวเลยอะ
เราไปซื้อวัว
ใช่ เออ วิธีการดูอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ แนะนำให้เขารู้ไง คือเขาก็อยากดู เขาก็อยากได้ประสบการณ์เหมือนกัน <coughs> ผมถามหน่อย ถ้าผมจะทำคอกไว้เลี้ยงอ่ะ ดีไหม
แบบไหน
ทำโรงไว้เลี้ยงวัวเลยอะ ดีไหม
ดีแล้วเนาะ ก็ไปดูบ้านตัวอย่างตัวอย่างที่บ้านมี
ฮะ ใช่ไหม
ก็ไปดูบ้าน
ผมจะทำ
ทำเป็นล็อกล็อก
เป็นล็อก เป็นล็อก เป็นล็อกเลยอะ เอาเลี้ยงไว้ให้นายหน้ามาซื้อเลยอะ
บ้านน้องนุ่นเด้ บ้านน้องนุ่นก็มี
มาซื้อถึงที่เลยอะ
น้องนุ่นก็มีเด้อ
ฮะ
น้องนุ่นก็มี
ผมรู้อยู่ว่ามี แต่ผมก็อยากถามดูทางนี้ด้วยไง ว่ามันพอจะดีไหม
ดี
รายได้มันดีไหม
มันก็ต้องรออย่างว่าเลย
ใช่ไหม
กว่าจะเจอเจ้าของมัน
อ๋อ
เก็บไว้มันดีแล้ว ครับ ราคาเรากำหนดเองนี่แหละ เราพอใจราคาเราก็ขาย ถ้าไม่พอใจเราก็ไม่ต้องขาย
มีเงินซื้อเก็บไว้เลยเนาะ
ดีกว่า
เออ
ดีกว่าเอาตังค์ไว้เปล่า
ดีกว่าเอาตังค์ไปฝากธนาคารเนาะ ใช่ไหม
มันแล้วแต่คนคิด
ผมว่าดีว่ะ
เหมือนกัน ฝากธนาคารก็ดี เราจะว่าไม่ดี <laughs> เราจะว่า
ไม่ มันดีอยู่ แต่ว่าถ้าเราซื้อมาเลี้ยงมันจะดีกว่านะ
ใช่
มันจะได้ดอกเร็วกว่า ใช่ไหม
ใช่ สมมติเราซื้อมาตัวนี้ 40,000
ครับ
ต้นทุนมาเนาะ เราลองขาย 45,000 อ้าว ทีนี้คนซื้อมาต่อ 1,000 เหลือ 44,000 ก็ขายได้แล้วกำไร 4,000
เนาะ
มันอยู่ที่เราจะขายหรือไม่
<coughs> อันนี้ซื้อแต่วัวบ่ ควายซื้อไหม
ควายก็ซื้อ
อ๋อ ซื้อหมดเลย วิธีการดูวัวดูยังไงครับ ถามหน่อย
วัวนะ
ดูวัวดูยังไง
มันแล้วแต่ ถ้าราคาหลักแสนก็ต้องดูให้เป็น ต้องดู
เคยขาดทุนไหม
ขาดเหมือนกัน ขาดเป็นหมื่นเหมือนกัน
โอ้
ขาดเป็นหมื่น
เป็นหมื่นเลยนะ
ครับ
มันแบบไหน
2,000 3,000 4,000
อ๋อ เราซื้อมาแล้วเราไปขายขาดทุน
ใช่ ขาดบางทีเราก็ต้องยอม หาตัวใหม่มาแก้เอา
อ๋อ
ตัวใหม่มา
ครับ สบายกว่าอาชีพแมคโครไหม
ขายวัวขายเป็นตัว เป็นตัวกำไรต่อตัวมันไม่เห็นกำไรหรอก
สอบถามหน่อย
สี่ห้าหกตัว
ดีกว่าที่ทุนน้อยเคยมีแมคโครมีหกล้อไหม
มันก็ดีนะ มันปวดหัว
ใช่ไหม มันไม่ปวดหัว
ใช่ มันผมรับ
มันไม่ต้องซ่อมรถซ่อมอะไร
มันผมรับจ้างขนเขาเนี่ย เมื่อกี้นี่ผมไปหนองคาย ผมเหมาค่ารถเขา 12,000 ไปหนองคายนะ
ครับ
ส่งวัวสี่ตัว
อ๋อ
งานรับจ้างนะ น้ำรถผมหมดน้ำมัน 2,500
โอ้
ผมกิน 500 ผมเหลือแล้ว 8,000 เที่ยวหนึ่ง
โอ้
ก็ไม่มีขาดทุน
เหลือ 8,000
ใช่
ดีกว่ารถแมคโครรถขนแมคโครอีก
มันก็ดีแต่เราก็ต้องทำใบมีใบประกอบการมีอะไรให้ครบ เวลาเขามีด่าน
ครับ
กักอะไรเราจะได้มีโชว์เขา
อ๋อ
ก็ไม่ได้แพงปีหนึ่ง1,000 กว่าบาททำไปเลย
ผมว่าดีเนาะ เพราะว่าทุนน้อยมาทางนี้ถูกแล้วนี่
เรามีใบรับรองจากกรมปศุสัตว์จังหวัดบุรีรัมย์ กลัวอะไร
ทุนน้อยมาทางนี้ถือว่าถูกแล้ว เข้าทางแล้ว
คนย้ายทั่วราชอาณาจักร ที่ทั่วราชอาณาจักร
ส่วนมากจะไปคนเดียวป่ะหรือว่ามีกิ๊กนั่งไปด้วย
ไม่ครับกิ๊กก็มีกิ๊กมีแต่อยู่บ้านแหละครับ
ไปแววแววแวว
กิ๊กอยู่บ้านคนเดียวครับที่นั่งได้
บ่
นอกนั้นไม่ได้ครับ
จริงไหม อีเชื่อได้ไหมนี่
นะ
เชื่อได้ไหม
เชื่อได้
เออ
แต่อย่าเผลอ
ฮะ
แต่อย่าเผลอ
แต่อย่าเผลอนาน
คุณเล่น
เป็นไงสระที่ผมขุดน้ำเต็มไหม
โอ้เต็มเลย
ใช่ไหม
เลย
หักไหม
หักเลยหักฝั่ง
หักถึงไหน
หักถึงตรงนาตะเบะตรงคลองอ่ะ เดี๋ยวเลี้ยงแหละเดี๋ยวจะให้ไปปิดให้จ้างชั่วโมงเอา
มันหักแบบไหน
มันพังลงมาเลย
นี่
เป็นน้ำซับเนาะถล่มแล้วจะต้นไม้ไปปักปักปักแล้วต้นไม้ขวาง
หักถึงนาตะเบอะเลยนะ
ดินใส่ หักเลยคลองมานู่นเลยคลองไหลเข้าสระเลย น้ำคลองมาคือเข้าสระหมดเลยแล้วมาวนในสระแล้วก็ออกไปใหม่
อ๋อ อ๋อ
มันเป็นอะไรที่เก็บปลา
เออปลาอย่างเยอะเลยทีนี้
เยอะเลย
เฮ้ย
แต่ก็ต้องทำให้เขาที่ของเขาเนาะ
อ่า
เกี่ยวข้าวนั่นแหละแมคโครลงเดินได้นั่นแหละ
นั่นแหละ
เดี๋ยวเอาไป
<coughs>
กดหาซื้อต้นคาสักป่านึง
อืม
เอาไปลงทำไมโครกดลง ให้มันอยู่แล้วต้นคาขวางเอาดิน
<coughs> อืม
แต่งคลองเขาคืนเหมือนเดิมแหละ
นั่นแหละ
หน้าแล้งแหละทำได้หน้านี้ไปไม่ได้ดอกเละ
อืม ได้30 ไร่
ทำได้แล้ว มันยังไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะ
<laughs> เออ
ข้าวยังไม่สูงมาก
ครับ ว่าใครรอกินก๋วยเตี๋ยว
ลูกสาว
โอ้ไปไปเดี๋ยวลูกสาวหิวก๋วยเตี๋ยว
โต ไปแล้วครับ
เบิ้ลตัดให้หน่อยเด้อ
บ๊ายบาย ฮะ
เบิ้ลตับสับระเบิดให้ดูหน่อย
โอ้ยงัวล้มเลยเนาะ
ฮะ
งัวล้ม
บอเบิ้ลเบิ้ลดูเฉยๆแหม อย่าเพิ่งออกตัวแหม อู้ตัวใหญ่มากเลยวัวนี่ ทุนน้อยนี่ได้รายได้ดีด้วยนี่ โอ้ โอ้ เอาออกตัวเลย ออกตัวสับระเบิดเลย <laughs> ระวังวัวตกใจเด้อ <laughs> โอ้ โอ้ นี่ ทุนน้อยนายฮ้อย คอกซิ่ง <laughs> ทุนน้อยนายฮ้อยคอกซิ่ง เอา อันนี้เต้ยคนส่องดำตัวนี้ เต้ยคนส่องดำมาอีกแล้วครับไหนไปดูหน่อยนี่ ไปทางไหนมาทางไหนอีกวันนี้ทำไมได้มานี่ นี่ครับ ขอบคุณป้ายสำหรับนัด อะไรนะ ไอ้นัดยโสธรบ่ ป้ายนี้ส่งมาตั้งนานแล้ว เพิ่งเอามาติดครับ โอ้ สวัสดีครับ ไปไหนเนาะ
ไปบ้าน
ไปไหนมาไหนนี่
ไปบ้าน
ฮะ
ไปบ้าน
ไปบ้านบ่ พอดีเลย วางโทรศัพท์ก่อน ไปช่วยล้างคุณปู่ก่อน
เฮ้ย
ได้คนช่วยล้างรถแล้ว
โอ้
หมาน หมาน หมาน
หมาน หมาน หมาน หมาน
หมานเลย
มาที่ไรเป็นยังไง
ตัดเรียบร้อยแล้วครับ ท่อซิ่งครับ โอ้โห ไหนเขาตีกรวยแบบไหน ฮะ แค่นี้นะ อ๋อ เขาไม่ได้เชื่อมเลย เชื่อมไหม
ไม่ได้เชื่อม
ไหน
แต่ว่า
นี่ไงกรวย
เขาเอาฝาเชื่อมปิดเอา
อ๋อ ฝาทับอยู่เลย
ใช่
อ๋อ
ข้างนี้ข้างเดียว
ขอบคุณ FC มากที่โทรมาบอกครับ <coughs> บอกว่าตัดออกเลย มันเกะกะ <laughs> เออ อย่างนี้คือจะน่ะ มันจะได้ซ่อมง่ายไง ใช่ไหม
อันนี้มันเป็นปอดนั่น
ไม้มันมุดเข้าตรงนี้ไม่ได้เลย มันติดท่อนี่ หรือจะสั่งใหม่เลย มานี่เลยเนาะ เนี่ย ยิงมานี่เลย ฟิก ขึ้นบนเลย
ยกใส่จอ เกี่ยวอยู่บ่
อยู่ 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 โอเคครับ เจอกันอยู่สุรินทร์ครับ พรุ่งนี้ครับ ลั่นทุ่ง ข้าวเขามีแบบ เขาไม่ได้รอแล้วอะ คือรถไหนเกี่ยวได้ก็เกี่ยวไปเลย ตอนนี้ <coughs> เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ